การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนธิดานางไม้สายเท่ ปิดเทอมนี้ใครกำลังมองหาแนวรัก แนวดราม่า และซีรีส์ยาว อย่าลืมแวะไปช่องแยก Lovely Sakura Go Up นะคะ อายุไม่ถึง 13 ปีก็ไปได้ ถ้าผู้ปกครองไม่ซีเรียสค่ะ แนวทั่วไปวันนี้เป็นแนวธิดาธิดาอีกแล้ว ซึ่งพี่ขอ create ด้วยเรื่องแนวนางไม้ของน้องคนนี้ค่ะ สายข่าวทีมงานซากุระของเราเนี่ยไปเก็บภาพมาได้นะคะ ที่ลานตั้งแคมป์ค่ะ ซึ่งเป็นไปตามคำร่ำลือจริงๆ ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เนี่ยจะมีชิงช้าอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ที่แปลกประหลาดก็คือมีห่วงยางลอยอยู่กลางอากาศค่ะ แน่นอนค่ะงานนี้ถูกใจแม่บ้านสายสลากกินแบ่งรัฐบาล เดินทางไปขอหวยเป็นรถทัวร์แบบไม่สนลูกใครเลยทีเดียว
โถเอ้ย มีตาก็บอกแล้วไงวี ไม่น่าไปเอฟห่วงยางนี่มาเลยอ่ะ
แหม หน้าร้อนทั้งที วีก็อยากลงไปเล่นน้ำบ้างนี่มิตา ใครจะไปรู้ว่ามนต์ของพวกเรา มันพรางตัวได้แค่ตัวเรา แต่พรางห่วงยางไม่ได้อ่ะ
ก็นี่ไง ถึงได้เป็นเรื่อง จะเอายังไงกับทัวร์พวกนี้ล่ะ ความสงบสุขของเราหมดสิ้นแล้ว เอ๊ะ ที่นี่มันคือ
เขาเรียกว่าโรงเรียนน่ะ
นี่ วีเกวลา ไหนเธอบอกว่าจะหนีความวุ่นวาย แล้วทำไมมาหาความวุ่นวายแบบนี้ล่ะ
เอาน่า อยากมาที่นี่มานานแล้ว
เดี๋ยว พวกเธอสองคนไม่ใช่นักเรียนในโรงเรียนนี้นี่
วี คนคนนี้คือผอ.ใช่ไหมอะ
ใช่ มิตา แต่ผอ.นี่มันย่อมาจากอะไร เออ ช่างก่อน ผอ.คะ ดูหน้าดีๆสิ
ใช่แล้ว โทษทีนะ ฉันหูตาฝ้าฟาง เธอสองคนคือนักเรียนใหม่นี่เอง
เฮ้ย บาส นาวา ช่วงนี้มันร้อนจัดๆ จะร้อนไปไหนวะเนี่ย
ร้อนไปไหน ร้อนไปหายาริสได้ไหม สองภพ
<laughs> สองภพ เอ็งนี่บ่นจังเลยว่ะ
ไอ้บาส เอ็งก็รู้นี่ว่าข้าเป็นภูมิแพ้ แล้วอย่าคิดว่าอากาศร้อนมันจะดีกว่าอากาศหนาวล่ะ อากาศแบบไหนถ้ามันมากไปอ่ะ มันก็แย่สำหรับคนเป็นภูมิแพ้ทั้งนั้นน่ะ
โอ้โห วี ร่ายมนต์เรียกลม ช่วยเขาซะด้วยแฮะ
อ่ะอ๋อก็ฉันเป็นนางไม้จิตอาสาน่ะทำคุณประโยชน์ให้กับมนุษย์
ไม่หรอกมั้ง เห็นว่าเขาตรงสเปกอะดิ
อะไรกันเนี่ยเป็นลมที่งกชะมัดจะพัดทั้งทีอ่ะได้แค่นี้งั้นเหรอ
เริ่มแล้วไงไอ้สองภพความด็อกเมาส์ของมันน่ะ
ไม่เอาน่าด่าแม้กระทั่งลมนะสองภพ หืมปากดีแบบเนี้ยไม่พงไม่พัดให้แล้วปล่อยให้ร้อนตับแตกไปนั่นแหละ
อะ เอ๋ เอ๊ะ พวกเธอสองคนนี่หน้าตาไม่คุ้นเลยนะ เป็นนักเรียนใหม่งั้นเหรอ ดีละ รู้ไหมว่าฉันลูกใคร
เอ๊มิตาสิ่งนี้พวกมนุษย์เรียกว่ามูลี่
ไม่ใช่ไม่ใช่ วี เขาเรียกว่าบลูเบอร์รี่
นี่คำถามนั้นน่ะง่ายจะตายเธอก็เป็นลูกพ่อแม่เธอไง
อะ เอ๋
<laughs> งงอะไรเล่าพวกเราตอบถูกสิเนอะไปกันเถอะมิตา
กลับได้แล้วมั้งวี ป่านเนี้ยพวกทัวร์ขอหวย กลับบ้านไปหมดแล้วมั้ง
เดี๋ยวก่อนสิมิตาทำให้ต้นไม้ในโรงเรียนนี้เนี่ยสวยขึ้นดีกว่า
เอ้าสองภพคาบว่างทั้งที เอ็งเอาแต่ยืนมองนอกหน้าต่าง มีอะไรดีๆหรือไงวะ
เออดีข้าว่าจะไปทักทายพวกน้องใหม่สักหน่อยว่ะ อ้าวไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลยนะเดี๋ยวนี้นักเรียนใหม่เข้ามาทำรังเหมือนนกกันแล้วงั้นเหรอ
เอ้าสองภพเอ็งก็ไปว่าเขา
ก็มันจริงนี่วะไอ้บาสดูสิเป็นผู้หญิงยิงเรือ นี่ส่วนนายน่ะก็ดีดีเนาะโดยเฉพาะปาก
ผู้หญิงยิงเรือ อ่ะใช่ ผู้ชายพายเรือ
แหมแหมงั้นก็ดีเลยมิตาผู้หญิงยิงเรือใช่ไหมงั้นก็ยิงเรือผู้ชายที่พายให้ล่มไปเลย
พอได้แล้วล่ะวี เขาแยกเขี้ยวกลางอาณาเขตใหญ่แล้วนะ เรากลับบ้านเราดีกว่า
น้อยลงมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
ใจเย็นเว้ยเพื่อน นั่นน่ะเด็กผู้หญิง
เฮ้ยวีจะกลับแล้วล่ะมิตาแต่ว่าก็อยากจะให้ของขวัญคนแถวนี้สักหน่อย ฮะเฮ้ยไอ้บาสน่ะหนอน กลับดีกว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยเลขหงเลขหวยก็ไม่เห็นปรากฏ เฮ้ยมิตาความสงบสุขกลับมาเยือนนางไม้แบบเราสักที
คงไม่ใช่หรอกมั้งวี เพราะว่าตรงพุ่มไม้นั่นน่ะ สองภพไปคุยกับมันนางนั่นมันมาที่นี่งั้นเหรอ ทำไมไม่เห็นมีเลย
นั่นสิฉันเห็นว่าเดินมาทางนี้ชัดๆ
หรือว่ามันหายตัวได้
เหลวไหลน่ะนาวา ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไร ฉันน่ะจะตบมัน
มิตาดูนู่นสิใส่เกียร์หมาไปแล้วนึกว่าจะแน่ โถเอ้ยก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยพวกยายาริสพูดอะไรเป็นตุเป็นตะ
สองภพ เอ็งนี่ก็ปากดีอีกตามเคย
งั้นเอางี้ถ้ามีอยู่จริงก็ทำให้ลูกช้างสอบได้เกรด4วิชาคณิตศาสตร์ทีสิ
สงสัยเขาจะอ่อนวิชาคณิตน่ะ เอายังไงดีวี
เฮ้ยเพื่อนก็แค่ต้องสอบซ่อม อย่าทำเหมือนโลกล่มสลายแบบนั้นสิ
วี ทำไม
ก็ถูกแล้วนี่มิตาเขาขอพรให้ลูกช้างไม่ได้ขอให้ตัวเองสักหน่อย ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย